MT01 อำนาจเจริญ บัวชมพูภูหลักดา MT02 สุรินทร์อบอุ่น อุ้มบางตลาด
MT03 ลำพูน ธัญรัตน์ ลชยนันท์ MT04 ฉะเชิงเทรา ณัฐรวี เจียรสถิต
MT05 นครพนมณัฐวรรณ พงษ์พาณิชย์ MT06 ยโสธร ธนัญญา โรจนพาณิชย์
MT07 ร้อยเอ็ด วริษฐา หลายประเสริฐ MT08 มหาสารคาม สุภรดา สุยสัง
MT09 อุดรธานี ปภัสราวันม่วงไหม MT 10พัทลุง กฤษณีอินทรวงศ์
MT 11เชียงใหม่ พนิดาเขื่อนจินดา MT 12หนองคาย กุลปริยามวลทอง
MT 13นครราชสีมา อาทิตยาเบญจปักษ์ MT 14ประจวบคีรีขันธ์พรสิริกุลหัวท่า
MT 15สุพรรณบุรี พันศยาเขียวเปลื้อง MT 16หนองบัวลำพู สุพิชชาปินทะเกตริน
MT 17บุรีรัมย์สุภัสรามากเกลือน MT 18ระยอง ปาริชยจักรบทมาศ
MT19 พระนครศรีอยุธยา ชุติยาแก้มกลาง MT20 ขอนแก่น วิชยดา ชาติธีรรัตน์
MT21 นนทบุรี สุกัญญา วงปัญญาดี MT22 สมุทรปราการ ทิพาพร ทุ่งทะเล
MT2 นครปฐมนภัสสรสุริยะเข็มทอง MT24 ลำปาง ปณิดาภูกลิ่นหอม
MT25 กาญจนบุรี พิมพ์บุญญา บุญเชิด MT26 นครสวรรค์ อาทิตยา แห้งสุภา
MT27 นครศรีธรรมราช ม่านมุก รณภูสิทธิ์ MT28 ชลบุรี จาฮัตนาวรพัฒนกิจ
MT29 อุตรดิตถ์น้ำหนึ่งแวนเดอร์เวย์ MT30 สมุทรสาคร วรลักษณ์เลิศสิทธินนท์
MT31 ราชบุรี โสรยากระต่ายจันทร์ MT32 อ่างทอง สิรินทา สุดสงวน
MT33 จันทบุรี ชาริสาทรัพย์แสงเพิ่ม MT34 น่าน พิมพการชัยทิพย์